สวัสดีค่ะ นี่คือลูกสาวของเราเองนะคะ ชื่อลี่หลินน้อย อีกไม่กี่วันก็จะครบ1 ขวบ 7 เดือนนะคะ ตอนนี้พฤติกรรมของลี่หลินใช่ไหม เริ่มก้าวร้าว ก้าวร้าวในที่นี้ก็หมายถึงว่า เริ่มเป็นตัวของตัวเองสูง เริ่มไม่ยอม อยากได้ต้องได้ อยากเล่น เห็นของเล่น เป็นตู้ เป็นหมี เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรีบวิ่งเข้าไปเล่นทันทีแล้วแบบมีความสุขมาก ในเรื่องของการที่แบบได้เล่นของเล่นเว้ย เราเห็นลูกโป่งไม่ได้ในวัยนี้ แล้วตอนนี้คือลี่หลินน่ะ พูดได้ไม่กี่คำเอง พูดได้ก็จะมีคำว่า ไป ไป มัม มัม อ้ำ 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 เพิ่งพูดได้เมื่อเดือนนี้แหละ แล้วก็ป๊าป๊า ได้แค่4คำ แต่ถามว่าเขาดื้อมากถึงขนาดที่แบบเราตีเขา เขาก็ยังดื้ออยู่ เขาก็ไม่ยอม ไม่ยอมเลยแหละ ฉะนั้นแล้วเราก็เลยคิดว่าเราก็ไม่ควรที่จะตีเขา เพราะว่ายิ่งตีแม่งยิ่งต่อต้าน ฉะนั้นแล้วเราก็คิดว่าถ้าเขาดื้อเราอาจจะต้องมีของในกระเป๋า ขนม นม ลูกโป่ง ตุ๊กตา เอาไว้แลกเปลี่ยนกับเขาก็บอก ถ้าเบบี้ร้องใช่ไหม เราก็ต้องบอกว่า โอเค นี่หม่ามี้มีของเล่นให้หนูนะ ในกระเป๋ามีลูกโป่งให้หนูนะ ในกระเป๋าของหม่ามี้เนี่ย เบบี้เงียบก่อนนะคะ ประมาณนี้แหละ กินนม ส่วนกินนมใช่ไหม กินนมเยอะ 3 ขวด 3 ขวด ขวดก็ 6-5 ออน 3 ขวดต่อวัน ส่วนมากก็จะกินข้าวไข่ตุ๋นเป็นหลัก จนตอนนี้เขาเบื่อแล้ว ข้าวไข่ตุ๋น เขาชอบกินข้าวเปล่า ชอบหยิบเอง ชอบกินเอง ส่วนผลไม้ ลองให้กินทุกแบบ ทุกแบบ ทุกผลไม้เลย เขาชอบกินที่สุดก็จะเป็น ลูกแก้วมังกร แตงโม ส้ม แค่นี้ แล้วก็ชอบกินของเปรี้ยวๆ ผักไม่กิน แต่พอลี่หลินโตมาใช่ไหม ลี่หลินก็จะได้มาฟังที่หม่ามีพูดให้ลี่หลินฟังว่าลี่หลินเป็นอย่างนี้นะ แต่พอถึงเวลาลี่หลินเข้าโรงเรียนใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปส่งเองหรือว่าจะให้รถรับส่ง ถึงเธอดื้อฉันก็รักเธอนะ ขี้เหม็นมาก ตั้งแต่เกิดมาคือป๊าป๊าเขาเช็ดอึแค่ตอน 3 เดือนได้มั้ง พอหลังจากขี้เป็นก้อนนะป๊าก็ไม่เอาอีกเลย มันน่าสงสารจังเลย ขี้เหม็นมากๆด้วย คือตอนเนี้ยปกติเขาจะนอนตื่นบ่าย 2ใช่ไหม แต่ในทุกวันเนี้ยเขานอนนี่ตั้งแต่ 4 ทุ่ม เขาตื่น 7 โมง คือตอนเนี้ยคือเรายังไม่นอน แล้วเราต้องมาตื่น 7 โมงพร้อมกับนาง โอ้ ฉันเหนื่อยมากเลย แต่ทำไงได้ล่ะ เหมือนแบบร่างกายฉันเริ่มแก่ลง แก่ลง แก่ลง เพราะว่าเหมือนการนอนอ่ะ มันวนลูปไปวนลูปมาแล้วแต่อารมณ์ลูกอ่ะ เหมือนเราไม่ได้พักผ่อนอ่ะ ทุกคนเข้าใจ feel เราปะ เราต้องคอย standby ลูกตลอดเวลาเลยอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้ท้อแท้หรืออะไรนะ บางทีก็แบบแอบคิดในใจว่าเฮ้ยตอนที่เป็นโสดอะมันก็ดีนะ แต่เล็ดแต่ไปไหนก็ได้ ไม่ต้องกังวลใครหรืออะไรอย่างนี้ แต่ก็มีเขาก็ดีขึ้นมาแบบเหมือนมีคนที่แบบอยู่กับเราแบบคือลูกของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อดีของลี่หลินก็มีนะ เขาก็รักแม่รักพ่อมากๆเลย เวลาเดินก็ต้องจับมือพ่อกับแม่พร้อมกัน พอแม่ปล่อยมือใช่ไหมเขาก็จะร้อง แล้วปู่กับย่าก็รักเขามากเลย ของใช้ขาดเหลืออะไรแจ้งเขาได้เลย ปู่ย่าก็จะ standby ตลอด น่ารักที่สุด เจอครอบครัวที่ดีไง ส่วนมากแล้ว พ่อผัวแม่ผัวรักนี่ก็คือดีนะ แต่ถ้าอยากให้ดีด้วยอยากให้ลูกชายเขาแบบเป็นคนที่ดีมากกว่านี้ จะ perfect เลยแหละ แต่ว่าลูกชายเขาเหรอ เนี่ยพ่อของลี่หลินอะชอบแต่งรถ มีอะไรทุ่มกับรถ มีแสนหมดแสน มีล้านหมดล้าน อย่างนี้เลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราคิดว่าถ้าพ่อเขายังไม่เปลี่ยนแปลง เราก็คิดว่าเราจะหาแฟนใหม่ล่ะ